แพลนทริปเที่ยว 3 วัน 2 คืนกับครอบครัว
ฉบับ
พาลูกเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวมรดกโลก UNESCO ที่เด็กๆจะได้สนุกกันตลอดทั้งทริปพร้อมได้เที่ยวดูวิถีชีวิตชุมชน
ที่ พบ
ศึกษาเส้นทางธรรมชาติสูดอากาศบริสุทธิ์และได้ความรู้นอกห้องเรียนตลอดเส้นทางทริปนี้เดินทางง่ายด้วยเที่ยวจังหวัดเดียวมีครบทั้ง
ชน ชาติ สุด ทาง
3 UNESCO เลย ที่นี่จังหวัดนครราชสีมาทริปด้วยบ่อน้ำผุดธรรมชาติบ้านท่าช้างแวะพักผ่อนพายเรือคายักกับครอบครัวท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติในพื้นที่อนุรักษ์ก่อนจะพาเด็กๆไปทานไอศครีมกันที่ไซสุคาเฟ่ไอศครีมหลากหลายรสชาติมีสีสันและชื่อเรียกตามสัตว์ป่าบนเขาใหญ่แล้วมาทานมื้อเที่ยงกันที่ชุมชนบ้านท่ามะปางคลองเพ
ที่ เปิด ช้าง ท่า ก่อน ไอ แล้ว พา
เด็กๆท่องเที่ยวสัมผัสวิถีชีวิตชุมชนเริ่มจากสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่ชุมชนที่วัดท่ามะปางไปเที่ยวชมสวนผลไม้ชิมผลไม้สดจากสวนต่อได้พาเด็กๆไปเก็บไข่ไก่อารมณ์ดีได้ลองเก็บไข่ไก่ไว้ทานเองเด็กๆชอบมากแถมยังได้เรียนรู้เกษตรอินทรีย์และได้เที่ยวชมฟาร์มผักออร์แกนิกด้วยเรียบร้อยแล้วก็แวะทานของว่างพร้อมทำกิจกรรมเวิร์กช็อปประดิษฐ์โปสการ์ดโดยใช้วัสดุจากธรรมชาติงานนี้เด็กๆได้ใช้จินตนาการสร้างสรรค์ผลงานกันเต็มที่เลยกันต่อกับทริปวันที่
เล่ม แล้ว พร้อม ต่อ ดี เอง และ เรียบ โดย งาน เที่ยว
2 เริ่มต้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ไหว้ขอพรเจ้าพ่อเขาใหญ่กันก่อนเลยเพราะกิจกรรมวันนี้
มา
adventure สุดๆเราได้มาเที่ยวบนผืนป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ครอบคลุมถึง
เพราะ ที่
4 จังหวัดและมีความหลากหลายทางชีวภาพสูงจนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติส่วนกิจกรรมของเราในวันนี้ก็คือเดินป่าระยะสั้นเด็กๆจะได้ศึกษาธรรมชาติต้นไม้แมลงสัตว์ป่าตลอดทั้งเส้นทางได้เรียนรู้ตลอดการเดินป่าสนุกไม่มีเบื่อเลยเดียวกับป่าสแกแรดวังน้ำเขียวที่ได้รับการประกาศเป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑลโลกยังเป็นศูนย์กลางวิจัยระบบนิเวศน่าต้องพาลูกไปเรียนรู้สิ่งแวดล้อมให้ได้เลยมาเที่ยวบนเขาใหญ่กันทั้งทีก็ต้องแวะน้ำตกเหวสุวัตกันก่อนจะกลับทานมื้อเที่ยงกับร้านที่การันตีความอร่อยด้วยรางวัลมิชลินเมนูอาหารอีสานมากมายแซ่บนัวกันที่ร้านเป็นลาวช่วงค่ำเราจะพาเด็กๆมาดูดาวกันที่หอดูดาวภูมิภาคนครราชสีมาแสดงนิทรรศการดาราศาสตร์ที่เหมาะกับการเรียนรู้เด็กจะได้สำรวจดาราศาสตร์และเดินทางสู่อวกาศพร้อมชมท้องฟ้าจำลองระบบโดมแบบ
จน ชาติ เด็ก ได้ เช่น ที่ แล้ว ทริป ขึ้น และ เมน อร่อย ส่วน จัด เด็กๆพา
360 องศาแล้วก็มาส่องกล้องดูดวงดาวของจริงกันได้เลยวันที่
เสร็จ ทริป
3 เริ่มต้นด้วยการสักการะอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีสัญลักษณ์แห่งเมืองนครราชสีมา
สัญ แล้วเดิน
ทางมุ่งตรงสู่เขายายเที่ยงครอบครัวเที่ยวพักผ่อนปั่นจักรยานบนสันเขื่อนลำตะคองพร้อมชมวิวกังหันลมยักษ์เดินทางไปเที่ยวชมวิวมุมสูงกันที่ผายายเที่ยงกิจกรรมปลูกป่าลอยฟ้าด้วยการยิงเมล็ดพันธุ์พืชด้วยหนังสติ๊กการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์พื้นที่บริเวณลุ่มน้ำลำตะคองนี้
ผ่า พอง เดิน มี เป็น ซึ่ง ได้รับ
การรับรองจากยูเนสโกเป็นอุทยานธรณีโลกยูเนสโกหรือโคราชจีโอพาร์คท้ายทริปนี้กันที่พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินแสดงทางวิทยาศาสตร์ด้านธรณีวิทยาและซากดึกดำบรรพ์แห่งเดียวในประเทศไทย
ให้ ก็ ปิด จัด
เด็กๆจะได้ศึกษาไม้กลายเป็นหินตั้งแต่เป็นเนื้อไม้จนกลายสภาพเป็นหินนอกจากนี้ยังมีซากฟอสซิลซากดึกดำบรรพ์และซากช้างโบราณโซนจัดแสดงไดโนเสาร์ด้วยเด็กๆมาเที่ยวที่นี่ได้ความรู้กลับไปแน่ๆนอนนี้ถึงสนุกได้พักผ่อนชมธรรมชาติและได้ความรู้ด้วยมาเที่ยวชม3ยูเนสโกในจังหวัดเดียวที่จังหวัดนครราชสีมา
เด็ก น มี เด็ก ทริป แล้ว